สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในกันในเกม เอ่อ Ragnarok ฮะ อันนี้ อันนี้เป็นเซิร์ฟเถื่อนนะ ชื่อเซิร์ฟ เอ่อ ChockyRO นะฮะ อ่า นี่ผมเล่น ผมเล่นเป็นพระนะเนี่ย ของไม่มีอะไรเลย ดูไว้ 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 นี่ไปเก็บเวลกัน เก็บเวล ไป โอ้โหกดผิด ผิดตัว ผิดตัวฮะ นี่เรา ที พี หา นี่นี่เราเจอเหยื่อแล้ว เอาเอามันมีสองตัว เอาตายดิ ไม่ตายด้วย ตายตายตาย เอาตายให้หน่อยดิ โอ้โห แล้วสี่ตัวห้าตัว โอ้ ข้างหลังก็มา โอเค ตายแล้วตัวหนึ่ง อ้าเอาไม่ตาย อื้อตายดิ อ๋อเลดิก เออเออตายแล้วฮะอุ้ยโปรโวผมแล้วครับมันโปรโวผม โอ้ไม่โดนเว้ย โอ้ไม่ตาย ตายหน่อยโอ้โหตาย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 โอเคโอเคหลบมาได้ฮะ โอ้ย นัดเดียวจอด อีกตัวหนึ่งฮะ เลบิกนี่ก็ตามจากโอ้ตาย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  โอ้โห โอ้โห มันโซแล้วเลยกี้แหม แต่ทีพีหนีออกมา เหยื่อรายต่อไปโอ้สองตัวฮะ โอ้ นัดเดียวจอด อ๋อไม่ตายด้วย ตายหน่อย ตายดิ เออ เอ้ากูตายเอง ฮิวป่ะนี้ตายแล้วมั้งเนี่ย กูฮิวก็ได้ อือ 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 ไว้จะตายนะฮะ ตายหน่อยเถอะเห็นว่าอัพเทิร์นมาแล้วอ่ะโอ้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 ตาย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 โอ้ปะปะโอ้ เราจะย้ายจุดเวลกันนะฮะ แป๊บนึงขอขายของแป๊บ ผิดตัวอีกแก จะไปไหนกัน ไป เออสฟิงสฟิงดันฮะนี่ โอ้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 ยังหาสฟิงไม่เจอจะตายละ นี่สฟิง ตายหน่อยนะสฟิงโอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่ ไปต่อฮะเราดื้อดึงฮะ เนี่ยสฟิงค์โอ้แต่มี mimic อะ โอ้ยมันไกลตัวเกินไปนี่นี่นี่ใกล้ๆเลยเนี่ย โอ้เย่ ตายแล้วฮะสฟิงค์ โอ้ยเวลพุ่งพล่านฮะ นี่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  โอ้ไม่ตาย โอ้ นะฮะ อ่าเรามาล่าสฟิงค์กันต่อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตายหน่อยนะ เย้ โอ้ยนู่นนู่นตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีแต่มันจะเห็นแล้วก่อนดิ เย้สองตัวรวดฮะโอ้โห congratulation โอ้ อีกตัวหนึ่งเย้ โอ้โหทำไมดวงดีอย่างนี้ เฮ้ยตัวตัวตัว เฮ้ยจุ๊บ โอ้โอ้ตัวนี้ไม่ตายตัวนี้ไม่ตายตัวนี้ไม่ตาย วิ่งหนีฮะนั่นแหละ จ็อบห้าสิบอู้สองตัวเลยว่ะ โอ้แต่ โอ้ไม่ตาย โอ้ มีคนเคลียร์ทางข้างหน้าให้นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเคลียร์ให้หรือเขาตั้งใจจะมาเวล สฟิงค์ต่อนั่นไงนั่นไง เจอเหยื่อแล้วฮะ เจอเหยื่อเราแล้วเย้ โอ้เราเจออีกตัวนึงแล้ว เราเจอเหยื่อเราอีกตัวแล้วเย้ ไปฮะวิ่งหนี ปึ๊บ นี่นี่นี่ โอ้ไม่ตายไม่ตาย โอ้ โอ้ยหน้าวาร์ปเลย นี่แน่โอ้หนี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 ดิ ไอ้ย่าเป็นไงแผนผมอะ ว้า ตายไป โอ้ นั่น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  โอ้โอ้โอ้โดนขัดโดนขัดโอ้ยวิ่งวิ่งไอ้ยาทันด้วยฮะ โอ้ไม่ตาย โอ้ โอ้ วิ่งวิ่งเอ้ยทัน โอ้ไม่ตาย What the ตายซะเย้เอาเฮ้ย เอา แหลก กะเอาเก้าเก้าเลยวันนี้ โอ้โอ้โดนขัดก่อนเฮ้ยไม่โดนขัดนี่หว่า โอ้แต่มันไม่ตาย โอ้โอ้ อีกแล้วตายหน้าวาร์ปเลยวันนี้ จะหมัดจะมวยอะไรก็มาโธ่ผมไม่เคยกลัวที่ไหน เจอหน้าไม่มีหรอกวิ่งลงวิ่งหนีอ่ะ โอ้ ผมว่าวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวดูนี่ดูนี่ อู้ตายโอ้โอ้กูกูอาจารย์ วิ่งนงวิ่งหนีไม่มีอ่ะวิ่งอย่างเดียวฮะ เดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้อู้ข้างหน้าก็มี อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้สโลว์ ไม่มีหรอก ขอก่อนขอตัวนี้ก่อนเอาไป โอ้ยแม่เจ้า ไอ้ยะ มาแล้วเหยื่อเรามาแล้ว นั่นละไฟฮะวิ่ง วิ่งหาตัวต่อไม่วิ่งหนีวิ่งหาตัว โอ้ไม่ตายไม่ตายอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้เวลเก้าสิบแล้วฮะอย่างไวอ่ะ โอ้ยตะกี้อะไรวะ วันนี้ไงนี่ไงเจอเหยื่อเจอเหยื่อ ฮึบ เยี่ย โอ้กระจอกว่ะอะไรวะ เฮ้ย นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โอ้ไม่โอ้ เอ้ยเอ้ยรอดเฉยเว้ย รอดเฉยเลยวะ โอ้จะไม่รอดก็ตรงนี้แหละ นี่ฮะเนี่ยเจอเหยื่อ เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอู้ข้างหน้าก็มา นี่ตายซะอุ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้ไม่ยืนตีเขาทำไม อย่าพึ่งดิ มาเก้าเอ็ดแล้ว วิ่งหาตัวต่อฮะ โอ้ไม่ตายเฉย โอ้วิ่งหนีดิเออ วิ่งหนีอะไรไม่หนีวิ่ง วิ่งวิ่งหมีไม่วิ่งวิ่งหนี เอาบ่ เอาบ่เอาบ่ นี่ หนีฮะ ไม่หนีหนีบ้าอะไรหาตัวเฉย เอาไม่ตายโอ้แล้วโดนอะไร เอาบ่เอาบ่ เอาบ่โอ้ยไม่ตายเว้ย อะไรวะ โอ้ยโดนชิวมุมแมลงพวกตะเกีย โอ้ไม่ตายอะไรให้ตายตายให้หน่อยเหรอวะ โอ้ โดนฟาดคนละทีสองที อ่า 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 เอาบ่โอ้ไม่ตายแก้วอ้า โหรอดไม่ได้ ผมมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ไม่ตายโอ้โหไม่โชคร้ายงี้ นี่แน่โอ้โหเก้าสิบสองแล้วชิวๆแบบแบบใสๆอะแก เอาไม่ไม่อ้า โอ้ไม่ตาย โอ้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยจุ๊บ เย้ โถชิวๆอะแบบใสๆโอ้โหพวกเดินตามมาเป็นทัพเลย นี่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 ว่า ใสๆอะแกโอ้ยไม่ตายโอ้ข้างหน้าก็มา อะไรอะไรเอ้ามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยเจอไหมเนี่ยเอานี่ไงนี่ ย่า โอ้ โอ้โอ้ตายตายตาย นี่แน่โถชิวๆ เจอที่เดิม ใกล้เลยเนี่ย โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โหตายตายแน่นอนครับ นี่เปล่าคนนี้เปล่าคนนี้หรือเปล่า ดู หรือว่าคนนี้อุ้ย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 โอ้ย โอ้ อ่ะ ทำไมมันแรงจังวะ skill อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ตายอะไรวะเฮ้ย อ้าโอ้ยวิ่งไม่ทัน บ้า เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมโอ้โหโอ้โหนี่ก่อนนี้ ต้องใส่โล่ก่อนนะ สงสัยต้องใส่วิทเยอะๆละ ไอ้ยา โธ่ อ่ะเก้าสี่แล้วฮะ โอ้ยเจ็บ โอ้เจ็บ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  โอ้สองตัวเน้นๆสามตัวฮะเอาตัวนี้ก่อน โอ้โอ้ไม่ตาย ไอ้ยา หนีต่อฮะ อ่า นี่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 เอ้าทำไมอยู่ดีมารวมกันโอ้ มันมีโซก่อนตายด้วยเว้ย Healing Staff ฮะ ดูฮิว มันก็เท่าเดิม เปล่าวะ ถึงมันทำอะไรไปได้ อ๋อที่บวกต้องที่บวกฮะ ไม่สนใจหรอก เอามาใช้เฉยๆแหละ <laughs> นี่นี่นี่ โอ้ไม่ตาย โอ้ตายเองไงโอ้ไม่ตายเว้ย สุดยอดจริงๆโอ้ข้างหลังมีเหรอไม่รู้ อันนี้เนี่ย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ตายเองตายเองตายเองอ่ะจ้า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  จนกว่าจะเก้าเก้าอ่ะ โอ้โหอะไรวะทำไมมันซวยอย่างนี้เนี่ย เออมันต้องอย่างนี้ เออมันต้องอย่างนี้โอ้โอ้ยังมีตัวยังมีตัวนี่นี่ โอ้โหตรงหน้าเลย โอ้โอ้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี นี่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  ตัวนี้ก็ได้เก้าห้าแล้ว กลับบ้านไม่ต้องใช้วิงใช้วาร์ปเลย กลับจุด save อย่างเดียวฮะ โอ้นั่นมันตัวอะไรเห็นไหม ฟาโลฮะอย่ามายุ่งกับกู <laughs> นี่เอาเอา โอ้โหสุดยอด นี่ก่อนนี่ก่อน โอ้โอ้ no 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 อีกแย่ ตายแย่ เนี่ยได้ไหมเอ้ย โอ้โหอะไรวะไม่ตาย โอ้ตายเองนะเนี่ยตายเองนะเนี่ย อ๋อยูเทิร์น อ่าโธ่ เออเนี่ยเนี่ย เอาบ่โอ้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  โอ้โอ้โหโอ้ข้างหน้าก็มา เราเจอนายแล้วโอ้โหสี่ตัวฮะ โอ้ เอาไงกับพวกมึงดีเนี่ย เนี่ยเนี่ย โอ้เจอแล้วก็ฆ่าไม่ตาย นี่ เอากดผิดกดผิดฮิวก่อน เนี่ยเนี่ย อย่า ตายซะ ไม่ตายเว้ย โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนจูอีก ยูเทิร์นครับยูเทิร์นยูเทิร์น โอ้โหยูเทิร์นก็ไม่ตาย อืมต้องหนีอะ กลับมาหน้าวับเฉย เอ่อเนี่ยเนี่ย อย่าตายซะนั่นละ จะเก้าหกแล้วฮะอีกนิดนึง อย่า ไม่ตาย ให้ตายเหอะ โอ้โหตรงนู้นก็มา อือหือ เออเอาบ่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าเพิ่งระดมอย่าเพิ่งระดม ระดมอย่างเดียวเลยเว้ย ยูเทิร์นยูเทิร์น เย้ โธ่ผมว่าไม่กลัวหรอก ตะกี้เสียงตึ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 ง โอ้ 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 โอ้โหโดนจูอีก ลำบากเลยทีนี้ โอ้โหยูเทิร์นซะไกลเลย โอ้ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ อืมนั่นละ เอ้ยนั่นแหละโอ้โห ชิวๆไงใสๆโอ้ฟาโล นี่ยาย นี่เบาะโอ้ ต่อยทีเดียวเกาะแตกเลย ยูเทิร์นก่อนยูเทิร์นก่อน โอ้ เนี่ยคนนี้เหรอคนนี้เหรอ โอ้โหโดนฟัน นี่นี่นี่ อ้ายไม่ตาย อ๋อไปคิว โอ้ย นี่ไงนี่ไง คนนี้บอกคนนี้บอก โอ้สามตัวสี่ตัวสองตัวอ้า โอ้โหโอเค โอ้ no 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 โอ้ no no โอ้โอ้ตาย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 แน่โอ้โหโดนสโลว์อีก โอ้โห โซนิกโบนี้ต้องพูดถึงนะ เราพักเวลสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ไปดูในเมืองลาดเราในลาดเราในเมืองสิเออ ทำไมเขาใส่หมวกฟักทองกันนะครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยได้หมัดมา โอ้ยแชมเปี้ยนโถเอ้ยน่าเสียดาย <laughs> มัน มันตัวอะไร เขาไม่ถามเราเขาไม่ถามเรา <laughs> สามเอ็มยัดเข้ <laughs> ทำไมโก่งราคากันจัง เขาเป็นมองตัวเล็กๆนั่นน่ะ นั่งคุยกันเลยจับไข่คุย เอาไปเวลต่อเนี่ย โอ้ย ถ้าตายตายอีกสามรอบนี่ยังไม่เก้าเก้านี่ผม ไปตัดไปก่อนรู้สึกคลิปจะยาวแล้วมั้ง นี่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  คนนี้บอก คนนี้เหรอคนนี้เหรอ คนนี้เหรอ เออเอาไปอีกศพหนึ่งนี่ และไอคนเนี้ยโอ้โหทำไมโชคดีอย่างนี้ โอ้ไปฟาดเขาอีก โอ้โหตายแกจะเก้าเจ็ดแล้วฮะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวกลับมายูเทิร์น ยูเทิร์นยูเทิร์นอาด <laughs> โอ้โหแล้วติดดิ no no อย่าอย่า โอ้โหอย่า เดินสิเดินเดินเดินอย่าอย่าค้างอย่าค้าง โอ้โอ้ โอ้ข้างหน้าก็มาฮะโหว่าไม่รอดแน่เลย นี่คนนี้อ่านั่นแหละ ที่เดิมนี่หว่าโอ้โอ้โอ้ ไปฮะหนีก่อนหนีก่อน ตอนนี้เราฮิวไปก่อน ฮึบ ฮึบอย่าอย่า skill เสร็จแล้วเราก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ เอาไม่ตาย ตายเองโอ้ยังยังยัง เก็บโควต้าการตายไว้นะฮะที่พูดตะกี้คือสามครั้งใช่ไหม อ้าวอ้าวอุ้ยหมาโซโดนหมาโซดีนะมิดเมียนตายแน่ นี่นี่นี่ โอ้ไม่ตายฮะ โอ้ตายแน่ตายแน่อ้าวทำไมซวยจัง เออตายสักทีสิ โอ้โห โดนแบดตายเลย อ่านั่นแหละ ตายผมหน่อยโอ้โห โอ้โหไม่ตายอีกอะไรวะ เอออย่างนั้นแหละ ผมมาเก็บเวลผมขอเวลอย่าอย่าพอแล้วพอแล้วผมขอโทษ นี่ไงนี่ไง เอาเหรอเอาเหรอไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้ เนี่ยเนี่ย โอ้ไม่ตายโอ้โอ้โดนโซโอ้โหสวยจริงๆฮะ นี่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  เออนั่นแหละโอ้ห้าสิบ ความฝันจะกลายเป็นจริงแล้ว โอ้โอ้ยายายาหนีหนีหนีเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย นี่นี่ ตายผมหน่อยโหไม่ตาย นี่คนนี้เออนั่นแหละโอ้โหขึ้นมาสิบ เกือบสิบเปอร์หรือสิบเปอร์เนี่ย เออนั่นแหละตายไป โอ้ ไม่เจอเว้ยพอเจอก็ฆ่าไม่ตายอย่างเช่น ตัวนี้นั่นไงกูว่าแล้วหนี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  โอ้ไม่ตาย โอ้ตายตายตายหนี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 ดิเออ โอ้โหตายแน่นอน บะ เฮ้ยมันมี คนพาเวลนี่หว่า มันสบายยังวะ เนี่ยเนี่ย อย่าเอา อ่านั่นแหละตายไป โอ้สองตัวไหวเปล่า เอาสักตัวหนึ่งแล้วกันโอ้ไม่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 โอ้โหเกือบฮะ โอ้โหทำไมคิวเบาจังเลย มันคือสถานอะไร Review Reduce Effect of Healing Skill อืมอืมก็เข้าใจอะ เออนั่นแหละเออจะเก้าแปดแล้วอีกตัวหนึ่ง ชุบ ว้า ตัวนี้ขอละเก้าสิบแปดโอ้ไม่ นี่นี่นี่ตัวนี้ขอ เก้าสิบแปดเถอะนะโอ้โห โอ้แม่เจ้า โอ้โหวับหนีวับหนีวะโอ้โห ตายฮะ โอเคคลิปนี้ผมก็ น่าจะจบตรงลงตรงนี้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้ามั้งนะน่าจะมีน่าจะมีโอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย